สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะวันอาทิตย์นี้ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต มีคติธรรมที่สำคัญเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างพระกับโยม มานำเสนอแก่คุณผู้ชมค่ะ สาระของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
เพราะนั้นหลักการของธรรมทานจึงมีอยู่เสมอแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างโยมกับพระอีก ตรัสไว้ในทิศหกนะทิศที่หกว่าอุปริมทิศทิศที่หกว่า ญาติโยมกับพระสงฆ์หรือสมัยก่อนเขาเรียกกุลบุตรกา สมณพราหมณ์นะเป็นทิศที่หกทิศเบื้องบน ก็มีข้อปฏิบัติต่อกันอีกนะก็เพื่อ ให้อยู่ในสังคมใหญ่เนี่ยอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขเกื้อกูลต่อกันสังคมจะได้อยู่กันดีร่มเย็นเป็นสุขก็คือเกื้อกูลต่อกันและกันอ้าวเราก็ต้องมาทวนว่าพระ ควรปฏิบัติอย่างไรหรือมีหน้าที่อย่างไรต่อโยมคฤหัสถ์คฤหัสถ์ควรปฏิบัติอย่างไรต่อโยม ถ้ามองจากในแง่ของคฤหัสถ์ก็เริ่มต้นเอาทิศหกใครว่าได้บ้างในใจ หนึ่งก็เหมือนกับสาราณียธรรม เหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยพระต่อพระก็ปฏิบัติกันเริ่มต้นในเมตตากายกรรม พอโยมปฏิบัติต่อพระเหมือนกันเลยเมตเตนะกายกรรมเมนะบอกว่าด้วยกายกรรมที่มีเมตตาเอาละสิโยมปฏิบัติต่อพระเนี่ยเหมือนกับพระปฏิบัติต่อพระ แต่ว่าอันนั้นเรียกของพระว่าสาราณียธรรมของโยมนี่อยู่ในทิศหกเป็นการปฏิบัติต่อทิศเบื้องบนต่อพระสงฆ์ว่าหนึ่งเมตเตนะกายกรรมเมนะมีกายกรรมจะทำอะไรก็ มีเมตตานะ แสดงออกเช่นไปบ้าน ก็ต้อนรับ ไหว้หรืออะไรต่างๆหรือช่วยขนขวายเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้มีอะไร ช่วยเหลือกันที่วัดเนี่ยโยมมาช่วยกันเยอะเลยนะเมตตากายกรรมนะแล้วก็เมตตาวจีกรรมเช่นเดียวกันพูดอะไรก็พูดกับพระก็ด้วยความรักความปรารถนาดีต่อท่านมีความเคารพศรัทธาแล้วก็เมตตามโนกรรมคิดอะไรก็คิดต่อท่านได้ดีข้อที่สี่ไม่ปิดประตูบ้านเราก็แปลว่ายินดีต้อนรับ อย่างนี้ก็เรียกว่าพระจะไปเผื่อจะได้ไปเยี่ยมโยมบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะได้แสดงธรรมให้ฟัง ไม่ปิดประตูบ้านก็เป็นการเปิดโอกาสให้ได้ธรรมะด้วยแล้วก็ต่อไปก็ ข้อที่ห้าว่าอะไรล่ะก็บอกว่าอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่อันนี้แหละที่ว่าอามิสทานถวายอามิสทานแก่พระ ทีนี้ต่อไปก็หน้าที่ของพระต่อโยมบ้างของโยมต่อพระนะฮะแต่หน้าที่ของโยมของพระต่อโยมนะหก <laughs> ของโยมพระต้องทำมากกว่าโยมโยมแค่ห้าพระต้องหกแล้วพระหกมีอะไรบ้างเอ้าหนึ่ง ห้ามปรามจากความชั่วเอาละสิหน้าที่ของพระต่อโยมนะโยมจะทำอะไรไม่ดีต้องพยายาม หักห้ามบอกกล่าวแนะนำมาโยมอย่าไปทำเลยสิ่งนี้ไม่ดีล็อกมันเบียดเบียนกันหรือจะทำให้ชีวิตตกต่ำเสียหายข้อที่สองก็กัลยาเน นิเวเสติแปลให้อยู่ใน ความดี ข้อที่สองก็สั่งสอนแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณธรรมในความดี ในกัลยาณะสิ่งที่ดีงามทั้งหลาย สามก็แปลว่าอนุเคราะห์ด้วยใจอันงาม โยมมาวัดแล้ว พระก็อนุเคราะห์ต่างๆโยมจะไปไหน ต้องการอะไรอยากจะได้หนังสือธรรมะอะไรหรืออาจจะช่วยหาให้อะไรต่ออะไรอนุเคราะห์ต่างๆเนี่ยบอกกล่าวว่าโยมอยากจะรู้เรื่องนี้นะว่าไปนู่นไปที่อาจารย์องค์นั้นท่านจะมีความรู้ดีสั่งสอนอย่างนี้เรียกว่าอนุเคราะห์ด้วยความปรารถนาดีแล้วต่อไปก็อะไร บอกว่า ให้ได้ยินได้ รู้สิ่งที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินให้ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยรู้เคยฟัง ก็หมายความว่าให้โยมเนี่ยได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้รู้ธรรมะธรรมะนี้โยมยังไม่รู้ได้รู้ซะนะเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องอะไรต่างๆหลักธรรมทั้งหลาย ก็ห้าก็ ทำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้แล้วเนี่ยให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ทีนี้โยมยังมีข้อสงสัยอะไรยังรู้ไม่ชัด พระลองถามดูแล้วโยมยังพูดไม่ค่อยถูก ก็ พระก็ช่วยชี้แจงอธิบายให้โยมเข้าใจให้ชัด นี่ก็ได้แล้ว นะ ข้อที่ห้าแล้วใช่ไหมต่อไปก็ข้อที่หก ข้อที่หกก็แปลว่า บอกทางสวรรค์ให้บอกทางสวรรค์ให้ก็คือบอกวิธีดำเนินชีวิตที่ดีงามให้ทำสิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์พูดง่ายๆก็คือทางพูดง่ายๆก็กลายเป็นทางสวรรค์ เหมือนอย่างที่ มีเรื่อง ในคาถาอื่นท่านแนะนำไว้เช่นโยมปลูกสวนปลูกป่าสร้างสะพานขุดบ่อน้ำเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลเมื่อนมนุษย์อย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่านั่น กำลังเดินทางสวรรค์ <laughs> เป็นต้นอย่างเงี้ยก็พระก็บอกทางสวรรค์กับโยมแบบเนี้ยให้โยมไปทำความดีสิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์ ก็ทำไปอันนี้ก็ หน้าที่ของพระต่อโยมเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนสังฆะกับญาติโยมภายนอกอันนี้คิดว่ามันเป็นหลักการที่ใช้ได้ทั่วไป ในสังคมคฤหัสถ์ก็เหมือนกันที่จริงจะต้องเข้าใจอันเนี้ย วินัยวิเนยท่านไม่ถือเป็นข้อบังคับ วินัยแปลว่าเครื่องนำไปให้วิเศษแปลว่าเครื่องฝึกคนเพื่อไปสู่ความดีงามยิ่งขึ้นไป เราไปแปลวินัยเป็นข้อบังคับบ้างอะไรบ้าง เลยเป็น คนไทยเนี่ยแปลกแยกจากพุทธศาสนา ไม่รู้จัก ว่า ข้อที่เราเรียกข้อบังคับนะในพุทธศาสนาไม่มี มีแต่สิกขาบทวินัยแยกเป็นแต่ละข้อ แต่ละข้อเรียกว่าสิกขาบทสิกขาบทแปลว่าอะไรก็มาจากสิกขากบทบทแปลว่าข้อสิกขาก็ศึกษา สิกขาบทก็ข้อศึกษาไอ้ที่ท่านบอกว่าไม่ทำงี้ๆก็เป็นข้อศึกษาที่จะได้ฝึกต้น นะแล้วเรารู้นี่เราฝึกเพื่ออะไรมีจุดหมายดีงามขึ้นไปแล้วก็ฝึกต่อไปนะเราก็มีกำลังใจไม่ฝืนใจไม่ทุกข์เรามีจิตใจที่จะปฏิบัติตามวินัยเนี่ยได้จิตใจที่รู้ตัวว่าเราจะได้ฝึกเราจะได้พัฒนาเราก็เต็มใจที่จะปฏิบัติตามสิเหมือนกับกฎหมายเนี่ย มาตราโน้นว่างั้นว่างี้ไปมองข้อบังคับแหมมากดเรา <laughs> เราไม่อยากทำเลยมันทุกข์แต่ทีนี้ถ้ามองว่า กฎหมายนี่เขาตั้งไว้แต่ละข้อเนี่ยเขามีเหตุผลเพื่อจะรักษาสังคมนี้ให้ไม่เบียดเบียนกันให้อยู่กันดีและดำเนินไปสู่จุดหมายที่ดีงามของสังคมอะไรเงี้ย พอมองอย่างนี้แล้วมันก็กลายเป็นเครื่องฝึกเป็นข้อหมายรู้กันเพื่อจะได้ปฏิบัติเพื่อความดีงามของส่วนรวมกฎหมายแปลว่ากฎที่หมายรู้แปลว่าข้อที่เรารู้ หมายรู้ไว้ว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ สังคมที่ดีก็คือมีกฎหมายก็คือกฎที่หมายรู้ร่วมกัน กฎหมายเรื่องวินัย สำหรับคนที่ยังไม่พัฒนากลายเป็นเครื่องบังคับ <laughs> นี่คือคนไม่บังคับไม่พัฒนา สอง สำหรับคนที่ กำลังพัฒนา กลายเป็นเครื่องฝึก นะอย่างวินัยเนี่ยเป็นเครื่องฝึกแต่ละข้อหนึ่งให้รู้ว่าเราจะได้ฝึกตัวถ้ามันหยัดไว้เนี่ยเพื่อให้เราได้ฝึกตัวเรารู้ว่าเราต้องทำอันนี้เนี่ยก็คือเพื่อประโยชน์แก่เราเองและสังคมของเรา ได้ฝึกกฎหมายของรัฐของประเทศถ้าเป็นกฎหมายที่ดีไม่ดีเราต้องแก้ต้องให้ได้จุดหมายเนี่ยเพื่อให้คนแต่ละคนเนี่ยได้ฝึกตัวเอง แล้วก็ชุมชนนั้นสังคมนั้น หรือสมาคมเป็นต้นเขาจะได้อยู่กันดีเขาจะได้จัดระเบียบเพื่อให้บรรยากาศต้นเอื้อต่อชีวิตของคนและทำงานทำการได้ผลดี นะก็สำหรับคนที่ ยังศึกษา กฎหมายและวินัยก็เป็นเครื่องฝึก สำหรับผู้ที่บรรลุธรรมเป็นอเสขะ อย่างพระอรหันต์เนี่ยจบแล้ว วินัยกฎหมายเป็นเครื่องหมายรู้ ว่าที่เราจะอยู่กันนี้สังคมเราจะดีได้อ๋อตกลงกันว่าต้องทำอย่างนี้ก็หมายรู้ว่าเอาแล้วนะทำอย่างนี้ พอบอกก็ตกลงว่าไง ว่างี้เอาหมายรู้ไว้ กำหนดรู้ไว้เรียกว่าสัญญาไว้สัญญาคือกำหนดหมายว่าต้องทำอย่างนี้นะ ก็ได้ความดีพระอรหันต์ไม่ต้องรู้สึกไม่รู้สึกบังคับ ไม่รู้สึกต้องฝึกเพราะท่านฝึกเจตแล้ว แต่ท่านหมายรู้ว่าเราต้องปฏิบัติแล้วพระอรหันต์ก็กลายเป็นผู้นำในการปฏิบัติตามวินัยตามกฎหมายเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ผู้อื่นโดยไม่ต้องบังคับฝืนใจ ดังนั้นกฎหมายเนี่ยบ้านเมืองคงเอาควรเอาอย่างวินัยของพระที่ว่า3ประการเนี่ยกฎหมายต้องเลิกมองเป็นข้อบังคับ ถ้าเป็นข้อบังคับแสดงว่ามันมีจุดอ่อนมีผิดพลาดอะไรเราก็ต้องพยายามไปปรับปรุงแก้ไขกฎหมายนั้นนะให้มันได้ผลเนี่ยกฎหมายเป็นเครื่องฝึกคน เฮ้ยกฎหมายเป็นอะไรนะเมื่อกี้ฝึกคนใช่ไหม แล้วก็สองเมื่อกี้พูดไปแล้วลืมแล้ว หนึ่งไม่ใช่หมายรู้นั้นขั้นสามแล้ว นะ บังคับนั้นขั้นใช้ไม่ได้ <laughs> นะหนึ่งเป็นบังคับนี่ใช้ไม่ได้ผิดสองเป็นเครื่องฝึกต้นนี่ดีเริ่มเดินหน้าพัฒนาและสามก็เป็นเครื่องหมายรู้ว่า สังคมของเราชุมชนของเราเอาอย่างนี้นะ แต่ว่ามันมีเหตุผลเพื่อจะวัตถุประสงค์ที่ดีงามอย่างใดอย่างหนึ่งจึงตั้งขึ้นมา เอาละวันนี้ก็เลยพูดถึงเรื่องชีวิตสังฆะ ให้เข้าใจว่าเนี่ยเรามาเนี่ย พรุ่งนี้สังฆะนี้ก็จะเริ่มชีวิตที่อยู่ร่วมกัน3 เดือนไตรมาสเพราะนั้นเราก็ต้องทำเอานำเอาธรรมะเข้าปฏิบัติพระพุทธเจ้าสอนไว้ โดยหลักการอย่างที่ว่าเนี่ยอยู่อย่างที่มีความ เมตตาหวังดีปรารถนาดีต่อกันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันตามหลักสาราณียธรรม6ประการแล้วก็ให้บรรยากาศเป็นปิยะจักขุเป็นน้ำกับน้ำนมไม่ใช่น้ำกับน้ำมัน <laughs> แล้วก็อยู่กันดีก็มีความสุขสังฆะก็พอสังฆะอยู่ดีมีความสุขมีความสามัคคีพระที่ประพฤติดีประพฤติชอบมีความเรียบร้อยสวยงามสังฆะนั้นก็เป็นโสภณะ เป็นสังฆะที่งดงามพอสังฆะนั้นงดงามญาติโยมก็มีจิตเลื่อมใสพระแต่ละองค์ท่านเรียกว่าเป็นภาษาธนีภาษาธนีก็เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสมีศีลก็ดีศีลาจารวัตรเรียบร้อยงดงามมีจิตใจดีมีเมตตากรุณามีความเอื้อเฟื้อหวังดีต่อญาติโยมแล้วก็อะไรอ้าวลืมพูดไปพูดไปลืมหมดแล้วกำลังพูดอะไรอยู่ เนี่ยสมองเป็นอย่างเงี้ยบางทีพูดอะไร นึกไม่ออกแล้วเนี่ย กำลังพูดอะไรอ๋อภาษาธนีเนี่ยดูสิกำลังพูดอะไรอยู่ลืมไปแล้วเป็นที่ตั้งความเลื่อมใส หนึ่งศีล ก็ศีจารวัตรศีลาจารวัตรดีงดงาม ก็ จิตใจก็ดีอย่างที่ว่ามีเมตตากรุณาปัญญาก็ดีมีความรู้ ตอบทันปัญหาธรรมะให้โยมได้ บอกความรู้ให้โยมได้ให้รู้เข้าใจอย่างที่ว่าให้โยมได้ยินสิ่งที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยฟัง สิ่งที่เคยรู้เคยฟังแล้วให้ชัดเจนแจ่มแจ้งอะไรเนี่ย ก็มีปัญญาแนะนำได้ด้วยก็เรียกว่าเป็นภาษาธนีเป็นที่ตั้งความเลื่อมใส โยมมาวัดก็โยมก็ได้ประโยชน์จากวัดไปได้ธรรมทานแล้วก็ได้ธรรมทานที่ได้พัฒนาจิตใจมาได้รับความสงบจิตใจก็ชื่นใจได้มาในสภาพแวดล้อมสถานที่เป็นรมณีเนี่ยเรียนไปเยอะไปเรียนเอานะ รมณีวันนี้ก็เน้นอีกวัดสถานที่เป็นรมณีพระต้องเป็นภาษาธนีโยมจำไว้ ถ้าได้สองอย่างนี้แล้วใช้ได้ วัด ตัววัดบริเวณวัดสถานที่ ตั้งแต่ดินแต่ถนนเนี่ยสะอาดเป็นต้นนะก็ดูร่มรื่นอะไรเป็นต้นเนี่ยสงบ อะไรสบายทำให้จิตใจร่าเริงเบิกบานสงบผ่องใสอย่างนี้เรียกว่ารมณี ศัพท์นี้พระเจ้าเน้นมาก แม้แต่ที่อยู่วัดที่อยู่โยมก็ต้องเป็นรมณีนะศัพท์นี้เป็นศัพท์หลักสำคัญเลยพื้นฐาน เป็นตัวพื้นฐานในการพัฒนามนุษย์สภาพรมณี รมณีทำวัดนี่ต้องเป็นรมณี สมัยก่อนนี่พระต้องกราดวัดกันทุกวันเลย นะเป็นกิจวัตร และ เป็นอันว่าโยมมาวัดก็ใจสบายและรมณีรื่นรมร่มรื่น ใจสบายสงบและใจเป็นกุศลและทีนี้ก็ศึกษาธรรมฟังธรรมก็เจริญงอกงาม
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ